สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องของเรานะคะ ได้นำเกมสนุกๆมาฝากทุกคนนะคะ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับ วัดความรู้เรื่องของผลไม้นั่นเองนะคะ หลายคนต้องชื่นชอบผลไม้น่าจะตอบได้แน่เลย ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย ข้อที่ 1 ผลไม้ในข้อไหนที่ออกผลในเดือนมกราคมกอไก่ ฝรั่งแตงโมพุทราขอไข่ แตงโม ทุเรียนกล้วยหอม คอควาย ชมพู่มังคุดสับปะรดจับเวลา คำตอบข้อที่ 1 ก็คือข้อกอไก่นั่นเองนะคะ ก็คือฝรั่ง แตงโม และก็พุทรานั่นเองนะคะ 3 ผลไม้นี้ที่ออกผลนะคะ ในเดือนมกราคมนั่นเองนะคะทุกคน คำถามข้อที่ 2 บอกว่า รูปในข้อใดคือพุทรากอไก่พุทราไหมนะ ขอไข่ใช่พุทราเปล่าทุกคน คอควาย ใช่หรือเปล่านะ จับเวลาเลย เฉลยข้อที่ 2 ก็คือข้อคอควายนั่นเองนะคะ ข้อกอไก่ก็จะเป็นฝรั่งเนาะ ข้อขอไข่ก็จะเป็นแตงโม ข้อคอควายก็คือพุทรานะคะ ก็เป็นคำตอบของข้อที่ 2 นั่นเอง ทุกคนคงเคยชิมแล้วเนาะ อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ ข้อที่ 3 ผลไม้ในข้อไหนที่ออกผลในเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์กอไก่มะขามเทศองุ่นขนุน ขอไข่เงาะ กล้วยหอม ลูกตาล คอควาย แตงโม กล้วยหอม สับปะรด จับเวลาแล้วนะ คำตอบข้อที่ 3 ก็คือข้อคอควาย ใช่แล้วค่ะ ผลไม้ที่ออกผลในเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์ก็จะมีแตงโม แล้วก็มีกล้วยหอม แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสับปะรดนั่นเอง หลายคนเคยชิมเนาะ อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ คำถามข้อที่ 4 รูปในข้อใดคือกระท้อน กอไก่ อุ๊บใช่หรือไม่ ขอไข่ กระท้อนหรือเปล่านะ หรือจะเป็นคอควาย จับเวลาแล้วนะ คำตอบข้อที่ 4 ก็คือ ข้อคอควายนั่นเองนะคะทุกคน ข้อคอควายก็คือกระท้อนนั่นเองนะคะ สีเหลืองฉ่ำเลยเนาะ น่าอร่อยมากเลย ข้อกอไก่ก็จะเป็นมังคุดนะคะ ข้อขอไข่นี่จะเป็นองุ่นเนาะ ข้อคอควายก็คือกระท้อนนั่นเองก็เลยข้อที่ 4 ก็เลยตอบคอควายจ้า ข้อที่ 5 บอกว่าผลไม้ในข้อไหนที่ไม่ออกผลในเดือนมีนาคมกอไก่ ลูกตาล ชมพู่ ทุเรียน ขอไข่ ขนุน กล้วยหอม แตงโม คอควาย มะม่วง มะตูม ส้มโอ จับเวลานะ เฉลยข้อที่ 5 ก็คือ ข้อกอไก่นั่นเองนะคะทุกคน 3 อย่างนี้นะไม่ออกในเดือนมีนาคมนะทุกคน ลูกตาล แล้วก็ชมพู่ แล้วก็โหทุเรียนนั่นเองนะคะ หลายคนคงชอบมากเลยใช่ไหม เขาไม่ออกผลในเดือนมีนาคมนะ คำตอบก็คือกอไก่จ้า ข้อที่ 6 นะคะ รูปในข้อใดคือลูกพลับ กอไก่ใช่หรือเปล่านะ ขอไข่ อะยัง คอควาย ลูกพลับไหมนะ จับเวลาแล้วนะ คำตอบข้อที่ 6 ก็คือ ข้อคอควายนั่นเองนะคะทุกคน ข้อคอควายก็คือลูกพลับนั่นเองนะคะ หลายคนเคยชิมนะ อร่อยมากเลยนะคะ หวานมากเลยนะคะ ข้อกอไก่จะเป็นลูกพรุนนะคะ ข้อขอไข่นี้จะเป็นองุ่นเนาะ ส่วนข้อคอควายก็จะเป็นลูกพลับนั่นเองนะคะ คำตอบก็คือข้อคอควายค่ะ ข้อที่ 7 ผลไม้ในข้อไหนที่ออกผลในเดือนเมษายน กอไก่ ขนุน มะไฟ ลิ้นจี่ ขอไข่ ฝรั่ง มะตูม ระกำ คอควาย พุทรา มะขามป้อม ฝรั่ง จับเวลาแล้วนะ คำตอบข้อที่ 7 ก็คือ ข้อกอไก่นั่นเองนะคะทุกคน ผลไม้นะคะที่ออกผลในเดือนเมษายน ก็คือข้อกอไก่นั่นเองก็จะเป็นขนุนนะคะ หลายคนคงเคยชิมเนาะ แล้วก็มะไฟ โอ้โห อร่อยมากเลย แล้วก็ลิ้นจี่นั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อ 7 ก็เลยตอบกอไก่ค่ะ ข้อที่ 8 ง่ายมากเลยนะ บอกว่ารูปในข้อใดคือกล้วยไข่ค่ะ ทุกคนเราจะมาดูว่า เราจะแบ่งละสายตาแยกสายพันธุ์ถูกหรือไม่กล้วยไข่นะคะ ทุกคนจับเวลาแล้วนะ เฉลยข้อที่ 8 ก็คือข้อคอควายค่ะ ข้อคอควายก็คือกล้วยไข่นั่นเองนะคะทุกคน กล้วยไข่นะคะ หลายคนคงเคยชิมเนาะ อร่อยมากเลยนะคะ เป็นกล้วยเล็กๆ แล้วก็น่ารักน่ารักนะคะเองนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนั่นเอง ข้อ 8 ก็เลยตอบข้อคอควายนั่นเองค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ รูปใดในข้อนี้คือทุเรียนพันทองย้อยฉัตร โอ้โห เราจะมาดูว่าหลายคนคงชื่นชอบนะคะ จะแยกออกได้หรือไม่ว่าเป็นสายพันธุ์นี้ จับเวลาแล้วนะ เฉลยข้อที่ 9 ก็คือ ข้อคอควายนั่นเองนะคะ ข้อคอควายคือทุเรียนพันธุ์ทองย้อยฉัตรนั่นเองนะคะ ข้อกอไก่นั้นจะเป็นก้านยาวนะคะทุกคน ข้อไข่นั้นจะเป็นของนกหยิบนั่นเองนะคะ ส่วนข้อคอควายนะคะ จะเป็นพันธุ์ทองย้อยฉัตร ดังนั้นข้อที่ 9 ก็เลยตอบข้อคอควายค่ะ ข้อที่ 10 นะคะ โอ้โห อันนี้จะใช้สายตาเยอะนิดนึงนะคะ ข้อที่ 10 รูปในข้อใดคือสระนั่นเองนะคะกอไก่ใช้สระไหม หรือว่าจะเป็นขอไข่เป็นสระ หรือจะเป็นคอควายนะคะ จับเวลาแล้วนะคำตอบข้อที่ 10 ก็คือ ข้อกอไก่นั่นเองนะคะทุกคน ข้อกอไก่นี้จะเป็นสระนั่นเองนะคะ ขอไข่ไม่ใช่สระนะ ขอไข่ก็คือระกำนั่นเองนะคะ ส่วนคอควายนั้นจะเป็นลิ้นจี่นั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อที่ 10 ก็เลยจะตอบเป็นข้อกอไก่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เกมของเรานั่นเองนะคะ เป็นความรู้เกี่ยวกับผลไม้ หวังว่าทุกคนนะคะจะรับความรู้ไม่มากก็น้อยนั่นเอง ถ้าทางช่องของเราทำผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่นะคะ ในโอกาสต่อไปสำหรับครั้งนี้ทางเราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย